มันมาในพื้นที่แล้วแล้วท่านทำไมไม่ไม่หากินในถิ่นธรรมยุตมาหากินทั่วประชาชนทั่วไปได้ไง
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยในธรรมยุตเขาเขาสามารถบิณฑบาตได้ทั่วประเทศ
ไอ้ท่านเอ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่เกี่ยว
บิณฑบาตต้องใกล้วัดตัวเองพอสมควรไม่ได้บินโลกมาแบบท่านนี้มันไม่ใช่
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวท่านเป็นคน
ไม่เกี่ยวได้ไง
ท่านเป็นคนตั้งกฎเอง
ไม่ใช่กฎเขามี
ไม่ไม่เป็นกฎเองห้ามข้ามเขตที่ใครตั้งท่านท่านตั้งกฎเองใครบ้า
บ้าเอ้ย หนังสือเขาก็มีหนังสือกฎหมายมหาเถรสมาคมเขามี
ท่านตั้งกันเอง
เอ้าสังฆราชไอ้ที่ผ่านมาท่านเป็นยังไง
เออท่านท่านตั้งเองว่าห้ามบินตรงนู้นห้ามบินนี้
เออ
ไว้นู่นเลย เวลาตายแล้วพาไปกรมศาสนาเลย เสียงเปิดเครื่องเครื่องเสียงเยอะหมด
ถูกจับสึกดำเนินคดีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้ชมครับสำหรับพระขาเป๋นะครับเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูข่าวคงจะทราบแหละนะคือถ้าใครเล่นโซเชียลเล่น TikTok จะเห็นว่าคลิปพระรูปนี้เนี่ยเกลื่อนไปหมดเลย แล้วสะพายบาตรเดินขาเป๋ ไปทั่วเลยตอนแรกเนี่ยเห็นว่าอยู่แถวสมุทรปราการนะแต่พอได้เงินเยอะเข้านะยิ่ง คลิปเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลลองของครับไปโผล่อยู่ย่านใจกลางเมืองอย่างเซ็นทรัลเวิลด์อะไรต่างๆคลิปเนี่ยถูกถ่ายลงมาเยอะมากแล้วเงินนี่เต็มบาทเลยนะทำเป็นขาเป๋พิการ แกล้งพิการอะไรบ้างต่างแล้วคนก็สงสารเอาเงินใส่ไปในบาตรให้ เยอะมาก นะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจสน.พญาไทเนี่ยมีการเข้าจับกลุ่มนะแล้วก็มีการนำตัวไปสึกลาสิกขาออกจากความเป็นพระเลยนะครับเพราะว่าด่าทอเจ้าที่และพูดจาไม่รู้เรื่อง จากการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏในสื่อนะเจ้าที่ก็สอบถามขอดูเอกสาร พบทราบชื่อว่าคือนายนิพนธ์นะเป็นพระจริงครับมีเอกสารหนังสือสุทธินะแล้วก็ยอมรับว่าเดินเรี่ยไรเงินเนี่ยเพื่อแลกกับการเผยแผ่ธรรมะโอ้โหนี่ข้ออ้างนะครับปรากฏว่ามันมีวินาทีที่ ตำรวจพาไปเอ่อที่โรงพยาบาลสงฆ์ เพื่อทำการสึก เถียงกับพระอย่างดุเดือดครับบอกจบปริญญาหรือเปล่าเออจะมาสึกซีซัวแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็น สาย ธรรมยุต พระธรรมยุตต้องให้พระธรรมยุตมาสึกอะไรต่างๆนานาบอกว่าเผยแผ่ธรรมะที่เดินเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้จะไม่ยอมสึกนะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดครับลองไปดูครับทั้งวินาทีที่ถูกตำรวจจับนะครับสน.พญาไทไปจับกุมแล้วพาไปสึกที่โรงพยาบาลสงฆ์เมื่อวานครับ
ไว้นู่นเลย เวลาแพ้แล้วพายคบกับศาสนาเลย เสียงเปิดเครื่องเครื่องเสียงเที่ยวหมดเลย
เขาไม่บวช
เอ้ยไม่เกี่ยว
และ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 จะบอกให้คนสึกมันไม่มีอำนาจมันไม่มีอำนาจในการสึกหรือการบวชใจใจของเขาเป็น
มี เจ้าคณะปกครอง
ท่านสวดท่านสวดปริโมกข์ได้ไหม
อ่ะไม่เกี่ยวกับปฏิโมกข์ได้ไม่ได้
มันเกี่ยวสิถ้าเขามีความรู้อะปริญญาห้าเปล่า ผมเนี่ยเราปริญญาห้า
น้อยกว่าผม
ท่านจะเรียนอะไรก็แล้วแต่
อ้าวเดี๋ยวไปอย่างนี้อีก
ผม มันปริญญาอะไรก็แล้วแต่มันคนละนิกาย
นี่ไงบูประชานี่ไงบูประชา ใช่ไหมศูนย์แปดเก้าข้างหลัง
เดี๋ยว
ใช่ไหมเนี่ยเขียนอุปชาอยู่เนี่ย
ท่านต้องเอาเอา เอา เอาพระธรรมยุตมาคุย
มันไม่เกี่ยวกับธรรมยุทธ์
มันมาในพื้นที่แล้วท่านทำไมไม่ไม่หากินในถิ่นธรรมยุทธ์มาหากินพวกประชาชนทั่วไปได้ไง
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยมีธรรมยุตเขาเขาสามารถบิณฑบาตได้ทั่วประเทศ
ไอ้ท่านเอ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่เกี่ยว
บิณฑบาตต้องใกล้วัดตัวเองพอสมควรไม่ใช่บินโลกมาแบบท่านนี้มันไม่ใช่
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวท่านเป็นคน
ไม่เกี่ยวได้ไง
ท่านเป็นคนตั้งกฎเอง
ไม่ใช่กฎเขามี
ไม่ไม่เป็นกฎเองห้ามข้ามเขตที่ใครตั้งท่านท่านตั้งกฎเองใครบ้า
บ้าเอ้ย หนังสือเขาก็มีหนังสือกฎหมายมหาเถรสมาคมเขามี
ท่านตั้งกันเอง
เอ้าสังฆราชไอ้ที่ผ่านมาท่านได้ยังไง
เออท่านท่านตั้งเองว่าห้ามบินตรงนู้นห้ามบินนี้
เออ
ไม่เกี่ยวกัน
แล้วท่านทำไมไม่บินใกล้วัดที่ท่านอยู่อยู่ในป่านี่ดิมาทำไมเมืองหลวงเนี่ย
ผมบินได้ทั่วประเทศเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันผิดหลักมันผิดหลัก
ผมบินได้ทั่วประเทศ มันผิดหลักไงผมบินได้ทั่วประเทศว่า
เขาเรียกว่ามัน มันเหมือนกับข้ามเขต
มันไม่มีเขตหรอกครับถ้ามีเขตนะพระพุทธเจ้าไม่มาประเทศไทยหรอกไม่มาไปเหยียบรอยพระบาทหรอกส่วนหน้าอุตราไม่ไม่มาเผยแพร่ธรรมะหรอกมันมันเขาข้ามเขตไหมไม่มีเขต
ไม่เขามาเผยแพร่ เขามาเผยแพร่มันไม่มาหากินแบบท่าน
และท่านรู้ว่าผม ผมเปิดธรรมะผมให้เขาฟังธรรมะแล้วแล้วผมได้อาหาร ท่านจะฟังผมแล้วผมผมผมเปิดธรรมะป่ะ
ธรรมะเขาไม่ต้องมาฟังจากท่านเราก็ฟังจาก ยูทูบ ฟังจากทีวีก็ได้วิทยุก็ได้
โอ้ย มันไม่เกี่ยวกับผมจะให้ธรรมะมันเรื่องอะไรเกี่ยวอะไรกับท่านผมจะให้ธรรมะน่ะหรือว่าต้องผมผมต้องให้ตรงนี้ผมในป่าผมจะทำไม
อย่ามาฟังจากท่านเลย ไอ้ท่าน ไอ้ท่านมันให้เพื่อแลกกับผลประโยชน์เขาสิ
ผมแล้วผมไปขอเขาเปล่าผมไม่ขอ
เอาตังค์เขาดิ
ท่านมีหลักฐานว่าผมขอเงินโยมเปล่ามีหลักฐานเปล่าผมมีนบาตไปผมเปิดธรรมะไปนี่มีหลักฐานผมขอเงินหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เขาพามานี่ประชาชนเขาแจ้งมานี่เขาต้องรู้
ก็แจ้งก็แจ้งเรื่องของเขาที่ท่านไปเชื่อคารวะคารวะคนนอนนอนด้วยกันแล้วท่านเป็นไม่เชื่อผมอาจารย์หรอก
ไม่ ไม่ใช่นอนด้วยกัน
ท่านไปเชื่อผม คารวะน้องคารวะแล้วมาสอนมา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 แจ้งความผมอาจารย์แล้วท่านเป็นผมอาจารย์ไหมท่านไปเชื่อคารวะไงท่านไม่ไม่ไปเชื่อพวกผมเพื่อนผมอาจารย์ด้วยกัน
ไม่ใช่นั่นเป็นเรื่องการปรับอาบัติที่ท่านพูดเนี่ย
เอาเอาบัตรอะไรทุกคนเหรอทุกภาษีเหรอ
การปรับอาบัตินี่ต้อง
บัตรอะไรบัตรอะไร
เชื่อพระด้วยกันแต่ที่ฆราวาสไม่เกี่ยว
บัตรอธิเกตเหรอ สังฆาทิเกตผมไปล่อใคร
ไอ้ท่านไม่มีหรอกมันเนรท่านจะไปมีได้ไง
ปาราพิชิตเหรอ ฮะ ไม่มีก็ผมไม่มีก็คืนผมมาสี่สิบผมมีสี่สิบเดียวก็จบ
เดี๋ยวผมจะตรวจสอบหน่อยท่านเดี๋ยวก่อน
ผมไม่ล่อพี่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ